ในที่สุดก็เสร็จงานสักทีนะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วไปเราหาทางกลับบ้านกันเถอะ โอเค ชิดซ้ายไปนะครับ ทางออกศูนย์ เป้าหมายของเราคือน่าจะไปที่ทางออกที่แปดนะครับ สวัสดีครับ คุณคือใคร แล้วผมมาทำอะไรที่นี่ บอกให้ชิดซ้ายเอาไว้ แล้วมันก็ยังศูนย์อยู่อย่างเงี้ย สวัสดีครับ อันนี้อะไรเอ่ยโปสเตอร์ทำฟันนะครับ อันนี้รับสมัครงานพิเศษ อันนี้ตัดแต่งขนสัตว์เลี้ยง อันนี้โปสเตอร์บอกทำงาน อันนี้คิ้ว อันนี้หนัง อันนี้บอกว่ามีกล้องดูอยู่ตลอดเวลา ยังศูนย์อยู่เลยนะครับ ไกด์นะครับ เขาบอกว่าอย่ามองข้ามสิ่งอะไรที่ดูไม่ปกติ ถ้าเกิดเจอสิ่งที่ไม่ปกติให้หันหลังกลับทันที ถ้าเกิดไม่เจอสิ่งที่ไม่ปกติเดินหน้าต่อไป ไปที่ทางออกที่แปดให้ได้ ตอนนี้ยังศูนย์อยู่เลย ทุกอย่างดูปกติดีนะครับ เราต้องจำใช่ไหมว่ามีอะไรปกติไม่ปกติ เสียงอะไรอ่ะ ลุงปกตินะ ทุกอย่างปกตินะ โอเค กินทุกอย่างปกติครับเพิ่มจากศูนย์มาเป็นหนึ่งแล้วไปต่อ ทำไมมันดู ปกติอยู่นะ no smoking poster เสียงเหมือนเดิม ไฟ ไอ้กล้อง no smoking ปกติดีนะ เบอร์เพิ่มโอเคเบอร์สอง รอบนี้เป็นยังไงครับ สวัสดีครับ ปกติดีไหม ประตูยังไม่เปิดไม่มีอะไรเปิดปิด โปสเตอร์เหมือนเดิม เสียงมาเหมือนเดิม ประตูทุกอย่างเหมือนเดิม อืมดีนะ หันกลับมามองเขาบอกให้ turn back ครับ กลับกัน นั่นคือสิ่งปกติใช่ไหมเขาบอกให้ turn back เออ เรามาเบอร์สาม ไม่ยากไม่ยาก แค่ต้องสังเกตดีๆครับ ดีครับ no smoking มันสีเขียวเหรอ ก่อนนี้มันสีเขียวเหรอ โอ้ไม่ใช่ไหม คุณลุงเขาก็เดินอยู่อย่างนั้นอยู่นะ อันนี้ก็สีเขียว เอาไงดีอะ ลองไปดูก่อนแล้วกันครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันสีเขียวหรือเปล่า โอเคเบอร์สี่ไม่ใช่ อันต่อไปครับ มีกล้องตรงนี้ มีกล้องตรงกลาง โอเคเห็นชัดเจนครับปลายทาง ลาก่อนทุกคน ห้า เดี๋ยวนะ เกมนี้มันจะง่ายไหม มีแปดนะ มีกล้องตรงนี้ ยังไม่มีอะไรนะ บุหรี่ยังเหมือนเดิม เออ คุณลุง ถือโทรศัพท์อะไรเหมือนเดิม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> ไฟดับเฉยอะไรวะ โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบ คุณลุง มีกระเป๋ามีของเหมือนเดิม โอเค คาเมร่า กล้อง ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรเลยอะ ผมไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆค่อยๆ คุณลุงเขาเดินไปแล้ว บุหรี่สองอันกล้อง ทุกอย่างปกติครับ ความจริงนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว ศูนย์โอ้โหอะไรพลาดอะไรวะ โอ้โห เอาใหม่เลยอะไรครับเนี่ย ใครเห็นอะไรปกติก็ชี้ๆกันมาบอกได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆเนี่ยแก โปสเตอร์ปกติ ห้องทุกอย่างปกติคาเมร่า ข้างบนเขียนว่า คอนคอสเหมือนกันโอเค ผมไม่เจออะไรปกติผิดปกติเลยนะ ขึ้นไหม ไม่มันมีอะไรผิดปกติอ่ะ ผมไม่เห็นจริงนะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ไหมถือเป็น abnormally ไหม มันต้องไปทางออกที่แปดนะใช่ด้วยโอเค ไปครับ ไหนอะไรผิดปกติอีก เสียงมาเร็วนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม โปสเตอร์เหมือนเดิม คุณลุงเดินถือเหมือนเดิม ป้ายเหมือนเดิม มีเว้นข้างบนสองอันเหมือนเดิม พื้นล่ะ พื้นก็ไม่มีอะไรครับ บุหรี่ก็ไม่มีกล้องก็อยู่เหมือนเดิมน่าจะไม่มีอะไรเนาะ โอเคไม่มีอะไร อันที่สอง อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับคุณลุง ห้ามสูบบุหรี่ เว้น ช่องระบายอากาศ คุณลุงถือกระเป๋ามือถือมาเหมือนเดิม โปสเตอร์ยังเหมือนเดิม มี security camera เหมือนเดิม ป้ายเหมือนเดิมกล้องเหมือนเดิมโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรแปลกว่าไงโอเค สามครับ ฮัลโหล บุหรี่เหมือนเดิม ไอช่องระบายอากาศเหมือนเดิม ลง ถือกระเป๋าแล้วก็ถือมือถือเหมือนเดิม คุณลุงเขาไม่ได้ใส่ถุงเท้าเหรอ ถ้าคือตรงนั้นที่มันเป็น abnormally นี่ผมจะ ปวดหัวมากเลยนะ เจ๊เอ๋นั่นไง เดี๋ยวขอดูรองเท้าคุณลุงอีกรอบครับรอบนี้ผมไม่เห็นอย่างอื่นผิดปกติเลยนะ อะไรครับเนี่ยบุหรี่ สองช่องสามประตู หมา ไม่ได้ใส่อยู่แล้วครับถุงเท้าโอเค โปสเตอร์ กล้อง ตรงนี้มีร่องอันนึง มีร่องสองอันครับ เอ่อไม่มีอะไรละ ปกติดี อันแรกๆนี้จะปล่อยให้เราอ่ะฮะ มีอะไรผิดปกติเหรอ มีร่องตรงนี้ห้ามสูบบุหรี่กล้องอยู่ตรงนี้ ลุงเดินมา มีกล้องมีร่อง ร่องฝั่งนู้นด้วยเหรอ ไอ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายลาก่อนไม่อยู่แล้วสวัสดีครับขอบคุณครับ ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเรียก มีอันนี้มีอันนี้ มีอันนั้น โอเคโปสเตอร์ทำฟันงานพิเศษ ตัดขน งาน แฟชั่น หนังคาเมร่า ทุกอย่างดูปกติดี ของพื้นดูปกติดี บุหรี่ไม่มีอะไรห้ามสูบบุหรี่ เดินซ้าย เอาอะไร คืออะไรผมไม่เห็นอะไรเลย ไม่วนกลับมาศูนย์อีกแล้ว หรือมันรอบ reset เฉยๆไม่มีอะไร คิดไปเองคิดมาก นี้อันนี้ โปสเตอร์หรือวันที่โปสเตอร์ด้วยเหรอ คุณลุงเดินถือเหมือนเดิม ปิดวันพฤหัสวันศุกร์ บ่ายปิดแล้วก็วันวันเสาร์บ่ายปิดแล้วก็วันอาทิตย์ครับที่เหลือเปิดหมด พันเยน วันละสามชั่วโมงขึ้นไปโอเค อันนี้ ไปอาบน้ำห้าพันเยน ตัดขนสามพันเยนโอเค ไม่มีอะไร สิบสองห้าสิบสองเจ็ดสองพันยี่สิบสาม จำได้ไหมเนี่ย ความจำยิ่งไม่ค่อยดีอยู่โอ้ย โอเคอันตะกี้คือปกติครับ ดูของที่มัน obvious ก่อนแล้วกัน คุณลุงเป็นไง โอเควันที่ถูก เวลาถูกเงินถูก ราคาถูก คุณลุงเดินถูก ช่องลมถูก อันนี้ไม่มีอะไร ไปแล้วใครเปิดประตูไม่รู้ไม่เอาโหตกคือ สวัสดีครับ ผมมาด้วย เออ ให้คุณลุงเดินนำไหม เขายืมมาเล่นโทรศัพท์ตรงนี้เหรอเล่นอะไรอ่ะดูด้วยดิ เล่นอะไรอ่ะ อะไรกัน ก็ได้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  ค่อยๆครับค่อยๆลงมาโอเค วันที่ถูก เงินถูกเวลาถูก คุณลุง ถือมือถือมาด้วยถือกระเป๋าโอเคถูก ราคาถูก เหมือนเดิม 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 ไม่มีอะไร ไปต่อ สามโอเค ต่อไปครับ กล้องตรงนี้ อันนั้น อันนั้น ห้ามสูบบุหรี่ วันที่ถูก ทุกอย่างถูกโปสเตอร์ คุณลุงถูกต้อง ราคาตรงนี้ก็ถูก อันนี้ไม่มีอะไร วันที่อันนี้ถูก อันนี้ก็ถูก คาเมร่า ห้ามสูบบุหรี่มันอยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ น่าถูกครับ ข้างบนล่ะ ไม่มี เอ่อ อันนี้สอง ตรงนี้หนึ่ง ไม่มีเนาะ ไปต่อครับ ผมพลาดอะไรไป ไม่รู้จริง ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ อะไรครับเนี่ย ทางออกเบอร์แปด เว้นสองอัน ตรงนั้น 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 กล้องวงจรปิดถูก อันนี้ถูก แสงมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ทำไมดิ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ไฟมีสิบสองดวง ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อันนี้มันไม่ตรงกันอยู่แล้วใช่ไหม น่าจะนะครับ ไอ้ที่จับ ไฟมีสิบสองดวง โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอเค ไฟสิบสองดวง โปสเตอร์ปกติ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะโปสเตอร์ คุณลุง ดำดำดำ เสื้อฟ้าโหม่งเหมือนเดิม โอเค อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไฟนี่ติดนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ไม่มีอะไรครับ เลขเพิ่ม โอเค โอ้ ฮัลโหล ไอ้ที่พื้นนั่นน่ะ มันไม่แยกอย่างนั้นใช่ไหม ผมกลับเลยดีกว่า โอเค ไอ้ ไอ้ที่พื้นเนี่ยครับ ไอ้ทางเดินคนตาบอดอะ ตรงกลางมันแยกแปลกๆ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ามสูบบุหรี่ วันหยุดทุกอย่างถูกต้อง ไอ้โปสเตอร์นี่มันไม่เปลี่ยนข้างในมั้ง ถ้าเปลี่ยนมันน่าจะเปลี่ยนแค่ แบบว่าตำแหน่งอะไรนี้ไหม มันไม่ได้เปลี่ยนแบบข้างในเลยมั้งผมว่านะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองกล้องกล้อง เดี๋ยวนะ โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเค โอเคไม่มีอะไรครับ เลขเพิ่มโอเคไปสี่แล้ว ครึ่งทางครับครึ่งทาง จะเอ๋ หนึ่งสองสามสี่ห้า โปสเตอร์อยู่ตำแหน่งถูกต้อง ลงทุกอย่างถูกต้อง ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสองถูกโอเค ไปทางวันไม่มีอะไร เอ่อทุกอย่างดูดี ทุกอย่างดูปกติ ไอ้เอ๋ โอเค อีกอย่างก็คือไอ้เพดานด้วยไหมเผื่อแบบว่าทิศมันเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ โอ้โหวิ่งมาเลยนะลุง ถ้าลุงวิ่งมาขนาดนั้นผมก็วิ่ง <laughs> อะไรครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่มีอะไร โปสเตอร์อยู่ตำแหน่งถูกต้อง คุณลุงเราเดินปกติ มือถือไม่ได้เปิดเหมือนเดิมโอเค รองเท้าเปลี่ยนปะ ให้รองเท้าลุงปะ รองเท้าลุงมันมีลายอ่ะปกติมันมีลายไหมครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวนะไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่แหละ พื้น ทิศเพดาน จำนวนกล้อง เจ็ดโอเคใกล้ออกไปได้แล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ ใครครับเนี่ย สวัสดีครับฮัลโหล คุณพี่สองคนเป็นใครครับ เอาเป็นว่าคุณพี่ยืนรอกันไปก่อนนะผมไม่ยุ่งละ แปดแล้วครับ อะไรเนี่ยมา ไหน อันสุดท้ายครับ เราต้อง perfect อันนี้ ผมจะไปทางท้ายอย่างนี้แหละ ขอดูหน้าลุงก่อนนะ ว่าไงครับลุง ป้ายโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทุกอย่างถูกต้อง จำนวนทุกอย่างถูก ทุกอย่างอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ไปแล้วนะ ทางออกใช่ไหม ทางออก เออออกมาได้ โอเค ต้องขอขอบคุณที่ใช้ทางเดินใต้ดินนี้ เราขอโทษด้วยถ้าเกิดมีเหตุการณ์ใดทำให้คุณไม่สะดวก มันยังมี anomaly สิ่งที่ไม่ปกติอีก ยี่สิบสอง แบบนะครับ ที่คุณยังไม่ได้เจอ ขอบคุณที่เข้าใจและร่วมมือ มันมีอีก ยี่สิบสอง แบบครับที่เรายังไม่รู้ โอเค เราไปดูหน่อยไหมเผื่อได้เห็นอะไรสักหน่อย โปสเตอร์ครับ โปสเตอร์ โปสเตอร์กลายเป็นอันเดียวหมดเลย กลับได้ครับ โอเค ผมอยากเห็นเยอะๆเท่านั้นเองอะ anomaly อะ พื้น ไฟ เพดาน กล้อง ชีส <laughs> อันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ anomaly อันนึง โอเค ผมกลับแล้ว เหลือยี่สิบยัง โอเค เหลือยี่สิบแล้ว ยังฟ้าเหลืองขาวชมพูดำ มันมีรอยน้ำเปียกน้ำหยดอยู่ตรงนี้ครับ น่าใช่อีกอันละ เหลือสิบเก้าแล้วใช่ไหม โอเค ยังฟ้าเหลืองขาวชมพูดำ น้ำมา โอเค อีกอย่างแล้วครับ ขออีกอัน เหลืองฟ้าเหลืองขาวชมพูดำ อันนี้ไม่ชัดกว่านี้จะไปชัดตรงไหนแล้วล่ะ เย่ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม The Exit แปด ทางออกที่ แปด นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราต้องมานั่งจับผิดภาพนะครับ ดูไปนู่นดูไปนี่เรื่อยๆว่ามีอะไรเปลี่ยนไปจากรอบที่แล้วบ้าง ก็มีจุดที่ผมหาไม่เจอเยอะเลยนะครับ โอ้โหมึนไปเลยว่ามันเปลี่ยนไปตรงไหนบ้าง แล้วก็มีจุดที่ผมตกใจเหมือนกันนะครับ ไอตอนปิดไฟกับไอตอนเปิดประตูช่วงแรกๆกันอะโอ้โหสะดุ้งเหมือนกัน มันก็ยังมีไอสิ่งผิดปกติเหลืออยู่ต้องสิบกว่าอันนะครับที่ผมยังไม่ได้เจอ ก็ใครอยากดูผมว่า search ตาม YouTube น่าจะมีอยู่นะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกับเกมนี้บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้บ้างนะครับ โอเคครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างสักหน่อยละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับผม สวัสดีครับ